มาเด้อทุกคน มื้อนี้กินข้าวปุ้นน้ำแจ่วเนาะ ข้าวปุ้นน้ำป่น เครื่องใน น้ำปลานิลใส่เครื่องในหมู สิมีลิ้น ลิ้นกับไข่หลังนะ มา มา มาทุกคน ใส่ผักลงไป ข้าวปุ้น มาเด้อทุกคนเด้อ แล้วแล้วเนาะ อันนี้ข้าวปุ้นน้ำป่นเนาะ สบายดี สบายดีพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันใหม่ กับอากาศที่หนาวเย็น มื้อนี้เป็นวันที่ 9 เนาะ เวลา 11 โมงเที่ยง อากาศก็สิประมาณนี้ อยู่ที่ 3 องศานะ อากาศบ่ค่อยดีปานใด หนาวๆ ให้เบิ่งบริเวณบ้านเนาะ บริเวณข้างเฮือน ประมาณนี้แหละ ไปไสก็บ่ได้เนาะ ช่วงโควิดกักโตแน่ก็บ่ค่อยออกบ้าน มีแต่กักตุนไปซื้ออาหาร เดือนหนึ่งก็ไปซื้อมากองไว้เต็ม เอาเข้าตู้เย็น จัดเก็บใส่ตู้เย็นไว้เนาะ อาหารการกิน แต่ตลาดอันแมคโครมันก็อยู่ใกล้เฮือนนี่แหละ แต่บ่อยากไป บ่อยากไปดุเนาะ หลีกเลี่ยงการติดเชื้อนะ ย้าน เฮาบ่ฮู้บ่เห็นเด้ ว่าไผมีหรือบ่มีเนาะ พยาธิโควิดนี่ ต้องได้ฮักษาตัวเอา ให้เบิ่งเนาะ บริเวณเฮือน บริเวณบ้านนี่ อากาศอยู่ที่ 3 องศาเด้อ ตอนนี้เด้อ เป็นวันเสาร์เนาะ วันเสาร์วันที่ 9 เดือน 1 ปี 2021 นะ นี่ก็สิได้มาแกะกล่องให้ทุกคนเบิ่งเนาะ มื้อนี้ไปหลิ้นเฮือนป้า ไปกินข้าวมาแล้วก็แวะซื้ออันนี้อยู่ซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านเอเชีย ตัวมันหมดเลยนะ เอามาไว้กิน ก็สิมีตัวนี้ เฮ็ดดาดกินเองนะ ผักกวางตุ้ง กวางตุ้ง มีเห็ด มากินซ้ำ เพราะว่ามันมีอัน เฮ็ดดาดกินเนาะ มื้อนั้นเนาะ แจ่วแซ่บขนาดนี้ ของไทย ประมาณนี้ เกลือ ซื้อมาสอง ง่ายอยู่เนาะ ซื้อของเอเชีย เพราะว่ามันกะอยู่ใกล้ๆ เนี่ยเนาะ นั่งรถ ขี่รถไปประมาณ 10 นาทีนะ ไปซูเปอร์มาร์เก็ต ซูเปอร์มาร์เก็ตของเอเชีย เป็นเส้นร้อน ก๋วยเตี๋ยว ไวๆ เพื่อสิหมดนะ นี่นะ เพื่อสิหมด ปลานิล ปลานิลแช่แข็งเนาะ อันนี้นำเข้าจาก ที่เป็นนำเข้าจากเวียดนามบ่ อันนี้บ่ฮู้ เป็นเวียดนาม กวางตุ้ง หมดแล้วไปซื้ออีกเนาะ พอกินก่อน อันนี้ก็จะเป็นหัวสิงไคหรือว่าตะไคร้นะ แจ่วดาด แจ่วฮ้อน ขนอ รสดี ลืมกินแล้วเนาะ ขาดบ่ได้นี่ ประมาณนี้นะ สบายดี สบายดีทุกคนนะ หลังจากเก็บอันนั้นออกจากแก๊สจากกล่องแล้วก็ ตัวที่ผักซื้อมาใหม่นี่นะ ก็สิได้มาดำเนินต่อเนาะ ต่อการกินนี่แหละ บ่มีหยังหลาย เก็บออกแล้วก็สิได้ นี่ ได้ผักเนาะ ผักกวางตุ้งมาใหม่นี่ สิได้เฮ็ดเพิ่มมาอีกนะ เพราะว่ากินมื้อก่อนนะมันบ่มี ก็เลยได้ไปซื้อมาเนาะ อันนี้แจ่ว แจ่วนี่ก็แซ่บขนาดเลย รสนี้ค่ะ บ่ต้องเติมหยังอีก พอดีเลย รสชาติอร่อยดี นี่ก็จะเป็นหมากเผ็ด กระเทียม ขาดบ่ได้แม่นหม้อเฮานี่เนาะ หม้อย่าง ย่างซี้นดาด เนื้อย่าง นี่ก็ซี้น ที่หมักมื้อนั้นแหละเนาะ กินมื้อนั้นแหละ เพราะว่าเฮ็ดหลาย ก็แบ่งไว้กินอีกเนาะ นี่เป็นเส้นร้อน ประมาณนี้ ຮອບຄ່ຳເດີ້ນີ້ເດີ້. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນເນາະ ພົບພໍ້ກັນໃໝ່ເນາະ. ອັນນີ້ກໍຊິໄດ້ເຮັດເຂົ້າປຸ້ນ ເຂົ້າປຸ້ນน้ำป่น ຫຼືວ່າເຂົ້າປຸ້ນປາແດກນີ້ນະ. ຊິມີປານິນ ຂາດບໍ່ໄດ້ປາແດກນະ. ກໍຊິມີຕົ້ມນ້ຳສຸກກ່ອນນະ ໄດ້ຕົ້ມປາເນາະ. ດຽວເອົາເຄື່ອງອັນນີ້ລົງເນາະ ເອົາຫົວສີໄຄລົງ. ອັນນີ້ກໍຊິໄດ້ໝົກເນາະ ໄດ້ໝົກໃສ່ໄຟ ຍ່າງໃສ່ໄຟສາກ່ອນມັນຈຶ່ງຫອມ. ອັນນີ້ກໍຊິໄດ້ໝົກໃສ່ໄຟໝົດ ໝົກແລ້ວ ແລ້ວກໍມັນໄດ້ແລ້ວຈຶ່ງເອົາມາຕຳໃສ່ນະ. ມາເດີ້ ມາເບິ່ງຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປເດີ້ທຸກຄົນ. ດຽວຊິເອົາຕົວນີ້ໝົກກ່ອນເນາະ. ໝົກກໍຊິໄດ້ເອົາໃສ່ອັນເຈ້ຍນີ້ນະ ໝົກໄຟກ່ອນ. ເປັນອັນ ມີຂີງ ຫອມແຫ້ງນະ ກະທຽມ ໝົກ ກັບໝາກເຜັດນະ. ຊິເອົາເຂົ້ານີ້ໝົກກ່ອນເນາະ ມາເບິ່ງຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປ. ນີ້ກໍຈະເປັນການຕຽມຍ່າງນະ ມີໝາກເຜັດ ມີຫຍັງຫ້ຳ ຊິເອົາໄປຍ່າງໄຟ. ຂາດບໍ່ໄດ້ມີກະປິນະ ຍ່າງໄຟນຳ. ມາ ໃນນ້ຳກໍຮ້ອນແລ້ວນະ ນ້ຳຮ້ອນແລ້ວກໍໃສ່ອັນນີ້ລົງໄປ ຫົວສີໄຄ ໃບມະກູດ. ລໍນ້ຳເດືອດແລ້ວເອົາປາລົງເນາະ. ດຽວກໍຊິໄດ້ປີ້ງອັນນີ້ກ່ອນ ຍ່າງໝາກເຜັດກ່ອນເນາະ. ຊິຍ່າງຕົວນີ້ກ່ອນ ປະມານນີ້ນະ ໝາກເຜັດນີ້ເນາະ. ມັນກໍຊິແຍກອັນ ບໍ່ໄດ້ດັງໄຟ ບໍ່ໄດ້ດັງອັນ ມັນກໍປະມານນີ້. ຍ່າງເນາະ ເອົາໃສ່ສອງຮອບ ຍັງໃສ່ບໍ່ໝົດ. ມາເບິ່ງໝົດແລ້ວຕໍ່ໄປເນາະ ປະມານນີ້ລະ. ຊິໃສ່ເກືອເນາະ ອັນນີ້ເນາະ. ປາແດກກໍຊິໄດ້ມາຕົ້ມບາດໜຶ່ງ ມາເອາະກ່ອນເນາະ ຄືວ່າຕົ້ມໃຫ້ມັນສຸກກ່ອນ ແລ້ວຈຶ່ງເອົາມາໃສ່ ມັນຈັ່ງບໍ່ຄາວເນາະ. ກໍຊິມີນ້ຳປາປຸງ ເຄື່ອງປຸງເນາະ ຜົງນົວ ມັກນົວກໍໃສ່ ມັກສ່ຳໃດກໍໃສ່ສ່ຳນັ້ນ ບໍ່ໄດ້ຫຍຸ້ງຍາກເນາະ. ດຽວມາເບິ່ງຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳເດືອດແລ້ວກໍຊິເອົາປາລົງເນາະ ຊິເອົາປາລົງ ຕໍ່ໄປນະ. ກໍຈະສຸກແລ້ວນະ ທະຍອຍປີ້ງມາ ປະມານນີ້.
เป็นขิง ขิงเดี๋ยวไปล้าง เดี๋ยวรออีกก่อนเนาะ มันยังบ่ นี่ได้ส่วนหนึ่งแล้ว อันนี้ยังอยู่นะ นี่ก็ยังประมาณนี้ ประมาณนี้นะ ยังอยู่นะ อันนี้ก็แล้วแล้วเนาะ เกียมเอาน้ำมาตำ เอามาตำใส่นะ ตำเครื่องเทศนี่แล้วก็ตำปลา อันนี้ก็สิเป็นอันหมกกะปิ ขาดบ่ได้แม่นเครื่องในนะ ก็สิมีลิ้นหมูกับไตเนาะ ตัวที่ทำความสะอาดไว้เนาะ มาเฮ็ดกินมื้อนี้จะบ่ใส่หมดนะ มาให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ได้ต้มเข้าปุ้นน้ำแจ่วเด้อ อันนี้เด้อ ปุ้นน้ำป่นนะนะ เดี๋ยวมาเบิ่งต่อไปนะ สิเอานี่ลงหม้อก่อนเด้อ มาตำคืออันตำหอมใส่ก่อน ตำตัวนี้ลงก่อน นี่ก็จะเป็นการตำนะ เอาลงมาตำนะ อันนี้ก็สิได้ตำมัน อันนี้หัวขิงลงแล้วเนาะ อันนี้มาตำหอม เป็นหอม หอมบั่วมะเผ็ดนะ นั่นแหละ นี่ประมาณนี้ ตำแล้วก็สิได้ตำกะปิลงนะ แล้วก็สิเอาปลาออกมาแกะ แล้วสิมาคั่วเข้า มาคั่วเข้ากับอันนั้น กับปลาอีกบัดหนึ่งเนาะ เพิ่นจึงบ่คาวนะ ขอตำก่อนเด้อ ขออนุญาตตำก่อนเนาะ ก็จะใส่แป้งนัวลงไปนะ นัวลงไปแล้วก็สิตำ จากตำได้แล้วก็สิใส่อันกะปินะ กะปิตำลงนำกัน ตำเครื่องอันนั้นเลยก็ได้ประมาณนี้เนาะ ให้มันหอม รอให้ปลาเย็นแล้วก็เขี่ยเอากระดูกออกนะ เอาแต่ซี้นมันก็สิมาตำลงนำกัน แล้วก็ไปคั่วลงมาหนึ่ง คั่วใส่กับอัน ไปเอาะอีกบัดหนึ่งเนาะ ประมาณนี้ ให้มันหอม ประมาณนี้ อันนี้ก็สิรอให้มันเย็นแล้วก็เอาปลานี่ออกเนาะ เอาปลานี่แล้วก็มาตำเข้านำกันนี่ มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเด้อ บัดนี้เด้อ สิมาคั่วอีกบัดหนึ่งเนาะ หลังจากตำแล้วก็เนาะ ปลาก็สิได้แกะออกมาประมาณนี้เนาะ ลอกแต่กระดูกมันออก แล้วมาตำ อันนี้สิเฮ็ดไว้กินหลายมื้อเนาะ เฮ็ดหลายก็สิเข้าตู้ไว้ เพราะกินผู้เดียว กินคนเดียว คิดอยากก็เลยเฮ็ดไว้ โดนๆ เฮ็ดกินเทื่อหนึ่ง มีผู้กินนำเนาะ ตำแล้ว แล้วก็สิไปคั่วอีกบัดหนึ่ง คั่วแล้วก็ถือว่าเป็นแล้วล่ะบัดนี้ นะ หอมขนาด ขั้นตอนคั่วแล้วเราจึงใส่อันน้ำปลาร้าหรือว่าปลาแดกอีกบัดหนึ่ง เอิ้นว่าข้าวปุ้นน้ำแจ่วเนาะ ข้าวปุ้นน้ำป่น มาเบิ่งต่อไปเนาะ สิเอาลงหม้อก่อนเนาะ มาคั่วก่อน คั่วแล้วจึงใส่หม้อเลย ถือว่าแล้วเนาะ แตนแตนแตน นี่ก็สิเป็นอันไข่หลังหมูกับอันลิ้นหมูเนาะ ตักออกเนาะ เวลาสิกินก็เลยมักน้อยมักใหญ่ก็ซอยเอาเนาะ ใส่ข้าวปุ้นนี่นะ ประมาณนี้นะ แซ่บๆ นี่ โอ้ย ฮ้อนๆ เลยนี่ ลิ้นคักๆ เลยลิ้นนะ ตำแล้วก็สิเอาน้ำปลาร้าเนาะ หรือว่าน้ำปลาแดกนะ ถอกใส่นี่ก็ผสมอยู่ในนี้นะ เอาไปคั่วเลยนะบัดนี้ ประมาณนี้ ไปคั่วเนาะ กระทะร้อนแล้วเนาะ ก็สิได้ตักใส่ คั่วไปเรื่อยๆ เนาะ คั่วจักหน่อยก็มันสิหอม เฮ็ดให้หอมเด้ออันนี้เด้อ แล้วเราก็สิเอามาใส่ มาลงหม้อเลยเนาะ คั่วแล้ว แล้วก็สิตักใส่เนาะ ประมาณนี้นะ นี่นะ อันนี้ก็ขั้นตอนซอยแล้วเนาะ ลิ้นกับไข่หลังเนาะ เฮาก็สิเอาไปใส่หม้อเลยเนาะ บัดนี้เนาะ มานี่เนาะ หม้อมันก็ได้แล้วเนาะนี่ ใส่เลย ตักน้ำหน้ามันออก ลง ลงเลย แล้วขั้นตอนเฮ็ดน้ำเนาะ อันนี้เป็นน้ำข้าวปุ้นน้ำป่น หรือว่าข้าวปุ้นน้ำแจ่วเด้อ อันนี้เด้อ แล้วขั้นตอนต่อไปเนาะ สิได้ต้มเส้นอันข้าวปุ้นเนาะ กับเฮ็ดเหยื่อมัน มาเด้อทุกคน นี่ก็ถือว่าแล้วหมดแล้วเนาะ เกียมสิกินละ เกียมสิลงมือแล้วเนาะ นี่ก็สิเป็นเหยื่อผัก ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นก็บีบแล้วแล้วเนาะ ใหม่ๆ ฮ้อนๆ สดๆ เลย มา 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 อันนี้ก็น้ำเนาะ น้ำประมาณนี้ ฮ้อนๆ เนาะ มาเด้อ มากินนำกันทุกคน ข้าวปุ้นน้ำป่น หรือข้าวปุ้นน้ำแจ่ว ภาษาลาวเอิ้นข้าวปุ้นน้ำแจ่วเนาะ มา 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 กำลังสิลงมือแล้วนะ นี่ก็สิใส่เนาะ เกียมเนาะ ประมาณนี้ ใส่ผักลงไป ข้าวปุ้น มาเด้อทุกคนเด้อ แล้วแล้วเนาะ ประมาณนี้ มา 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 มาทุกคน มากินนำกันเด้อ แล้วแล้วเนาะ อันนี้ข้าวปุ้นน้ำป่นเนาะ จะได้ขอตัวไปกินก่อนเด้อทุกคน อันน่ะ แทนแทนแทน มา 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 มากินนำกัน ได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอมกขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้จนจบเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อทุกคน บ๊ายบาย แล้วพ้อกันใหม่คลิปต่อไปเนาะ